ได้มงมาอีกคนนึงนะคะ สาวมงเมืองอุดร
ฉันมากับคุณนายกฐินก่อนฉันยืนอยู่นะค่ะสาบาทค่ะสาบาท ถ่ายกับสาวงสาบาทสาบาทอะ
อ๋อครั้งละยี่
แล้วก็เป็นเอง
เราก็เป็นเองเลย
ไปถ่าย ไม่ขึ้นด้วยหรอก
อื้อติดหัว
ดูด้านบนด้านข้างเลยนะคะ ชุดเขาจะเกาะนะคะ ขึ้นไปตรงป้ายนะลูกมันสวย แบตแม่จะหมดแล้ว
ต้องเลยต้องเลยเป้า
มงลงดอย เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างบนนะคะ เดี๋ยวมีหน่อยจะเปลี่ยนกล่องก่อนเพราะว่าแบตหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ